โอ้โหไฮไฮล่อตาไฮมาก <laughs> นี่ไงบอลแบบเราเคยเล่นนะครับ ฮาบอลแบบเราเคยเล่นอุ้ยของเต็มร้านเลยฮา ดูดิ
เลโก้
อะไรนะ
เลโก้
โอ้โหเลโก้วันพีซอย่างใหญ่อะเท่าไหร่อะฮะ โอ้โห ฮาร์ปถ้าร้านต่อฮะฮาร์ปจะต่อได้ไหม
ได้
ใหญ่มาก ฮะ
ต่อเสร็จด้วยนะคะมันจะเล็ก
อ๋อเหรอเพราะอะไร มันน่าจะไม่ใหญ่ประมาณกล่องเนาะมันน่าจะเล็กกว่ากล่องใช่ไหม
ไม่ซื้อไปแล้วซื้อไปแล้วใหญ่ดีใหญ่กว่ากล่องดี
แล้ว โอ้โหร้านนี้ก็ใหญ่อะฮะ ไฮ ถ้าเป็นไฮแต่ก่อนนะไฮก็สนใจอันนี้แหละ
นี่ดิ
เนี่ยปิกาจูกล้าปะคิดว่าจะต่อสำเร็จไหมสำเร็จฮะ ฮะ
สำเร็จ
จริงไหม กล้าไหมเอาไหม ฮะ2 กล่อง 100อ่ะเลือกคนละกล่องเลือกละฮะอะไรไหน หยิบมาเลยอะไรไหนหยิบ คุโรมิก็มี ดูดีๆดูดีๆคิตตี้ก็มีเอาไหนอ๋อเอานี้เหรอ